สวัสดีครับคุณลูกค้านี่ ไอ หนึ่งสามสอง วงนี้นะครับ วงนี้อีกวงรอสักครู่ครับ แกะแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ได้แล้วครับ วงซ้ายนี่ ไอ หนึ่งสามสอง นะครับ นี่ วงขวานี่ ไอ แปดสิบสี่ นะฮะ ขวานี่ แปดสิบสี่ นะครับ นี่ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ กับ หนึ่งสามสอง นะครับ อ่ะ นี่ หนึ่งสามสอง นะครับ นี่ แปดสิบสี่ โอเคครับ อ่า หก อยู่ที่หกนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบสี่ อยู่ที่หก อันนี้ก็เท่ากันครับ หน้ากว้าง หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดหก เท่ากันครับ ขนาดเท่ากันเลย ขนาดเท่ากัน อันนี้ ไอ หนึ่งสามสอง อันนี้ ไอ แปดสิบสี่ นะครับ ที่จะส่งไปทีแรก ครับ ขอบคุณมากครับ